ສະບາຍດີທຸກຄົນ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງປາບູ Channel ມື້ນີ້ເນາະປາບູພາທຸກຄົນແບບມາແບບມີສາລະ ອັນເວົ້າວ່າມີສາລະອະໄລຢ່າຟ້າວເລື່ອນໜີເນາະ ຟັງແນ່ເນາະມີສາລະມື້ນີ້ປາບູພາທຸກຄົນມາງານອະສັງຫາລິມະຊັບເນາະ ເປັນງານທີ່ວ່າອ່າເຂົາເຈົ້າຈະຂາຍດິນຂາຍບ້ານຂາຍລົດຂາຍເຮືອນ ແລ້ວເຂົາເຈົ້າຈະມີແບບພວກບ້ານຈັດສັນ ພວກເຮືອນຈັດສັນ ພວກແບບຄ້າຍໆຄືແບບສະໄຕອະສັງຫາລິມະຊັບ ແລ້ວກໍມີອ່າບູດເບຍອີກວ້າຍມີຮ້ານເບຍອີກໃນຫັ້ນທຸກຄົນ ມີງານເອີ່ meeting ງານອັນນັ້ນອີກສັງສັນອີກ ອູ້ມີຫຼາຍເລີຍ ດຽວປາບູຈະພາທຸກຄົນມາເນາະ ແລະທີ່ສຳຄັນເນາະງານເພິ່ນແບບໂຄດແບບວ່າ ມີແຕ່ສິ່ງດີໆເລີຍ ແລ້ວໃຜທີ່ວ່າໃຜທີ່ຢາກໄດ້ບ້ານໄດ້ລົດໄດ້ເຮືອນ ຫຼືວ່າໄດ້ແບບອັນນັ້ນເນາະຢາກໄດ້ບ້ານເນາະແບບนึกว่าຢາກຈຳຊີ້ເນາະກໍສາມາດແບບມາເບິ່ງໄດ້ເດີ້ງານນີ້ມີປະໂຫຍດຫຼາຍເນາະ ແລະກໍທຸກຄົນເນາະສາມາດມາອ່າຊື້ໄດ້ຫຼືວ່າມາຊົມເບິ່ງກ່ອນໄດ້ເນາະໃຜສົນໃຈຫຍັງກໍສາມາດມາຈັບຈອງໄດ້ຈະບອກເລີຍວ່າດີເນາະດຽວຈະປາບູມາຮອດແລ້ວດຽວຈະພາທຸກຄົນເຂົ້າໄປໃນງານກັນເລີຍເນາະ ອັນນີ້ກໍຈະເປັນໂຊນ Food Panda ເນາະ ວ້າວ ມີອາຫານກິນອີກທຸກຄົນ ນີ້ ແລ້ວກໍຈະມີເປັນບູດເນາະ ງານຂອງເພິ່ນຈັດຂຶ້ນຢູ່ທີ່ຫໍປະຊຸມແຫ່ງຊາດເນາະທຸກຄົນ ໃຜທີ່ວ່າສົນໃຈຢາກມາກໍສາມາດມາໄດ້ ຫໍປະຊຸມແห่ງຊາດຢູ່ຫຼັກຫ້ານະจ๊ະ ອັນນີ້ກໍຈະເປັນບູດເພິ່ນກຳລັງຈັດເນາະ ອັນນີ້ກໍຈະເປັນໂຊນລົດເນາະທຸກຄົນ ນີ້ເພິ່ນກໍຈະມີຈັດໂຊອີກ ທາງໃນງານກໍຈະມີການລົງທະບຽນເນາະ ເພື່ອເຂົ້າງານ
หันมาแนมเบิ่งกันจักเทื่อเบื่อแล้วที่ซ้อมเบิ่งอยากเข้าไปถามไถ่พอได้ให้หัวใจมีแฮงแยงเศร้าแยงแลงเป็นตาแพงรูปหล่อแม่นลูกไผนออยากจะจับเป็นผัว คือหล่อเทว่าอยากกินเบิดทั้งตัว โอ้พอทุนหัวได้มาเป็นผัวคือสิดี พ่อของลูกเขา คุบเอาละแม่สู้คุบเอาละแม่ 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 คุบเอาละแม่ เอาคุบคุบคุบ แยงเศร้าแยงแลงเป็นตาแพงรูปหล่อแม่นลูกไผนออยากจะจับเป็นผัว คือหล่อเทว่าอยากกินเบิด ทั้งตัว โอ้พอทุนหัวได้มาเป็นผัวคือสิดี เศร้าแยงแรงเป็นตาแพงรูปหล่อแม่นลูก
ທ່ານ ສຳລັບລຳດັບຕໍ່ໄປຂໍຮຽນເຊີນບັນດາທ່ານນັບຖອຍຫຼັງຈາກ ຫ້າ ໄປພ້ອມໆກັນ ແລ້ວຈຶ່ງທຳການຕັດລິບບິ້ນເປີດງານ ນັບຈາກ ຫ້າ ສີ່ ສາມ ສອງ ໜຶ່ງ ຂໍຕ້ອນຮັບບັນດາທ່ານເຂົ້າສູ່ງານມະຫະກຳສິນເຊື່ອບ້ານ ແລະ ໄລຟ໌ສະໄຕລ໌ ສອງພັນຊາວ ຢ່າງເປັນທາງການ.
ຕອນນີ້ເຮົາກໍຍ່າງເລາະທົ່ວງານແລ້ວເນາະ ເພື່ອເອົາຫຍັງຂອງແຈກຂອງແຈກ
What? ບອກເລີຍວ່າໃຜບໍ່ມາງານນີ້ນະພາດ
ພາດ <laughs> ງານ <laughs> ແນມຫຍັງຂອງຟຣີຫວະ <laughs>
ໄດ້ ໄດ້ຖົง เอานี่มาได้ป่ะ อันนี้ต้องซื้อประกัน อ๋อ อันนี้ก็ต้องซื้อเหรอ
อ๋อ
ยังบอกว่าถุง
เออ เอาก็ได้ เอาใส่ของแถม <laughs> ปะบูเฮ็ดหยังอีกแล้วปะบู
สองถุงเลย
อืม
เห็นบอใจดี
<laughs>
มาเด้อของฟรีล้วน
ฝาก ฝากชีวิตไว้กับบูธนี้เด้อเด้อว่าติ <laughs> สิไปบูธใดอีก
บ่บ่มีของฟรีบ่ไปดอก เอายอก
เดี๋ยวเดี๋ยวบูธนี้ของฟรีนะ
มันจะมีบัตรธนาคารการค้าเขาก็ฝากเงินอยู่แล้ว
ไปบูธใดอีก
เค ดี บี นี่เปิดบัญชีเท่าไหร่
ได้ เปิดอันนี้บอ
โดย
แนะนำเลยเนาะตัวนี้จะเป็นเงื่อนไขของการบัญชีเนาะถ้าเราฝากประจำฝากปีห้าปีสามร้อยห้าสิบล้านมีสิทธิ์อ่าได้ห้าสิบหกจะลดกันซื้อ
จะเปิดบัญชีละล่าง
เปิดบัญชีละละธรรมดา ก็แถมอีก
อ๋อก็แถมนี่
อันนี้หันมันเงื่อนไขมันกับได้เปิดสูงหน่อยนึงได้หมอนทองคอเพราะว่ามันอยู่ในโปรโมชั่นของลาวเที่ยวลาว
อ๋อ
อ๋อ
ฝากสี่หมื่นบาท
ถ้าเขายังบ่เปิดนี่เขาจะได้ของฟรีป่ะนี่
อืม
ได้
อุ้ยได้เฉย
แต่อันนี้หันบ่ได้แต่เขาจะให้เป็น
บ่เป็นหยังเอาอย่างก็ได้
เขาให้เป็นบิ๊ก
ลงทะเบียนมีบ่
ลงทะเบียนบ่มีมีแต่เปิดเลยแล้วมันมี
อ๋อ
อื
เป็นบิ๊ก
อันนี้แต่ว่า
ม
บ่เปิดแต่ว่าให้ฟรีแมันบอก
ความหก แม่
ว้าใจดีแท้ทั้งงามทั้งใจดี อยากเป็นสาวเจ
แล้วกับ
ดี บี เด้
ตัวนี้มันมีอันนั้นใด มันมีคุณสมบัติหลายอย่างเช่นว่าเนาะ
เขียนได้
เขียนได้จิ้มจิ้มโทรศัพท์ได้หรือบ่
ลืบได้ อันนี้มันอย่างลืบว่ะ
บ่จิ้มโทรศัพท์
อ๋อจิ้มอุ้ยดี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 
อ๋อใช้แทนมือเลย
เป็นแล้ว
เซ็นว่าคนมือกุดนะ
มาเด้อ มาหาผู้สาวโอ้ยมาเอาของแจกอยู่นี่แล้วก็มาเปิดมาลงทะเบียนได้
เนาะจิ้มได้เลื่อนได้
เจ ดีบี
เออ
นะจ๊ะ
นุ่มๆเลยเนาะนี่นุ่มกว่ากาแล็กซี่
ผู้สาวก็งาม เพราะว่าปะบูก็งามปะบูก็จะได้มาเป็นสาว เจ ดี บี ได้บัดนี้
ມາມາທີ່ມາປາບູມາເປັນເລີຍມາ ຕົວນີ້ ສາມາດຕັ້ງໄດ້ เด้อ
อันนี้เราก็จะให้
แม่น
อันนี้เราก็จะให้เห็นบอก
ปิ๊กตั้งได้นำเด้อ
อ๋อ
ตั้งลิ้น
อุ้ยคักแท้ คักแท้ ขายบิก
ขายบิ๊กเลย
สรุปโฆษณาขายบิกหรือโฆษณาขาย
คอแห้งเดี๋ยวแถมน้ำให้
จะไหนจะไหนไลฟ์สด
ดี
น้ำ เจ ดี บี
<laughs> อืม
อุ้ยใจดีแท้นะคะ
กินแล้วงาม
หลังจากเขาลองเบียร์แล้วเขาขอชิมมาลองน้ำเนาะ
อ้าวขอลองเบียร์อยู่ใส่นะบอกเลยเด้อ
ยังอุ้ยทองอ่านก็
ไปลองน้
อืม
เสี่ยวใจดีนะ
ทั้งตัวโอ้พอถึงหัวได้มาเป็นผัวคือสิดี พ่อของลูกเขา ปาบูนานานา แยงเศร้าแยงแรงเป็นตาแพงรูปหล่อแม่ลูกไผนออยากจะจำเป็นผัวคือหล่อเทวาอยากกินมาทั้งตัวโอ้พอฉันหัวดีมาเป็นผัวคือสิดี เจ้าเป็นผู้ชายที่คอยใฝ่ฝันเวลาเฮาอยู่สุกันมันละโคตรรู้สึกดี อยากเข้าไปถามมีเมียแล้วบ่หรือบ่ทันเมียแต่เฮาบ่กล้าอีหลีแนวเฮาเป็นคนขี้อายสิเฮ็ดจังใดล่ะสิเฮ็ดแบบใดล่ะเจ้าจึงสิหันมาแนมเบิ่งกันจักเทื่อ
ตอนนี้เขาก็ล่า ล่าล่าของแจก บูธรับทุกคน
ปะบู
เออโทรหาเราแล้ว
เอาว่ะ
อ่ะที่จริงไงไอ้เราว่า
บูเถอะ
บูธนี้บ่มีของแจกว่า แค่วันนี้โอ้ยน่าฮักเด้บอจากเราหลักเลยหลังจากเขาไลฟ์สดแล้วแล้วอันนี้ก็ไปฝากแม่เฮาเนาะโอ้ขอบใจเด้ออย่าลืมเดินมาบูธนี้เด้อเนี่ยเกาะ ประกันภัย จ้ะ
อันนี้เพิ่นบ่แจกเด้
บอกรอดว่าคุบคุบคุบ
Plate is never empty.
ตายเขาแนมหน้าอยู่
อืมเอาใส่หลายหุงเลยดี
ว่า
อืม
กวนว่า
ມາຈະຖືຊອຍ ຂໍໄດ້ຖົງຢູ່ນີ້
เออแล้วค่อยไปแบ่งกัน
ອີຫຍັງເກາະ
แล้วแล้วค่อยไปแบ่งกัน เดี๋ยว โอ้ เหนื่อยเนาะ คุ้มเนาะ ยังอีกค่ะยังอีก
ຍັງອີກ ອີຫຍັງຊອກຫາຊອກຫາຫຍັງຊອກຫາຫຍັງ
ต้องหาของแจกต้องหาของแจก เฮ็ด
ດຽວ
เฮ้ยเสี่ยวคันเฮ็ดหลายก็เจ้าสิบ่ให้เฮา ต้องเฮ็ดขึ้นหน่อยๆอยากสิกันแหละคือแล้ว เอ้ยอุ้ยมีสองถุงงาม มันมัน มันมีแต่ปึ้มเจี้ยเลย
บอกจะมาแจกอะไรกันตัวดีๆหน่อย ไปแกเดียว
โอ้คันบูดที่ให้อีกนี่สิดีนะฮะ
เอาไปเลย
เอากล้องให้
เอาไปเลย เอาให้นี่
ก็อายจัง
ຈັ່ງໃດ
อันนี้พูดในเกาะ ไปแจกโฆษณาให้ได้ดิ
ຍິບຫຍັງ
อันนี้พูดในเกาะ โอ้ยคุกกี้
ເອົາ
อันนี้แซ่บ
น่าฮักเดมน่าฮักเอ้ยมุงมิง
คุกกี้
ยัดเดียวยัดยัด
ได้หลายได้น้องมื้อนี้น่ะ
อ้ายังเลยว่าเตรียมถุง อันนี้มุดมิดดาวงเด้อบูด
อันนี้ มิตรดาวงผู้ใดอยาก
เอาโฆษณาก็
สร้างบ้าน ผู้ใดอยากมีปัญหาในการสร้างบ้านเนาะมาปรึกษานำเราเลยมีทั้งจ่ายสดและก็จ่ายผ่อน
ອືມ
โอเคไปจบ
บ๊ายบายครับเจเด้
ขอบใจเด้อ
อ
ອັນນີ້ເດ້
บุญบุญนี้ผัดไห่เขาหลายแล้วต้องโฆษณาอีกวันนี้ ไม่ได้เกาะไม่ได้เกาะ รักไซรักไซเด้อ
ไซต์พัฒนาทรัพย์สินอย่าลืมมาหาพวกเขาเขา
อื ม
เขาแถมให้อีก
คลิปวันนี้คลิปคลิป
แถมให้อีกลดซาวเปอร์เซ็นต์ตรวจสุขภาพ
กด สามเปอร์เซ็นต์กดสุขภาพมัน
เอาไปเลย
เกียร์อยู่ในนี่มีประโยชน์เด้อ
แม่นแล้ว
ມີຄົບເນາະ ວົງຈອນເນາະບໍ່ວ່າຈະ ເປັນເອີ ຄວາມເອີ ສຸຂະພາບ ອືມ
ครบ ก่อสร้างเออเป็นอสังหาหรือจะเป็นแบบอ่าคลินิกรักไซต์เป็นพวกอาหารเขาก็มีครบหมด
ອື ມ ໂອ້
เอาโฆษณาให้เพิ่นขอบใจเด้
ຄົບ ຊຸດນະ
อ <laughs> ก็ต่าง
แล้วเจ้าของเขาก็กลับมา มึงก็กลายเป็นหมาหัวเน่าย่างไก่เขาเขายังบ่สนยังสีวนนำเขาอีก กูละบ่จักคำสิว่ามึงนี่น่าไก่ยาโพดหลาย
อันนี้ฟรีฟรี
ใจเด้อ ขาอัดปากเขาก็เอา
เอามา
ผู้ชายผู้ชาย มีรุ่น
โอเคเจอกัน
หมุนแล้วไล่เลย วางของก่อน วางของแจกก่อน เขาต้องภาวนามาแบบ ต้องได้แล้วแหละ เปลี่ยนบิ๊กเป็นหมวก ขอบใจเด้อ
บ่ได้เอาเครื่องให้เพิ่น
เออสาว เจ ดี บี มาเล่นวันนี้ สวย หนึ่งสองสาม อุ้ยมีคนได้เสย เสียบว่า หยุดหยุด ได้แล้วได้แล้วยาย โอ้ยจ้า โอ้ยโอ้ my god โอ้ยพอนมันไส้มนนี่อย่างมนดำมาหรือมนแดง มนผิว อืมเอาสองอันดิ สองอันจ้า <laughs> สวยงาม
โอ้ยอันกระเป๋าเนี่ย
<laughs>
มา
อันนี้นะเขาจะบอกว่าให้กดไลค์เพจแล้วเขาจะได้เนาะแล้วนะคะไปกดไลค์เพจ ผงน้ำมัน
หนึ่งสองสาม
อยากได้บ่งน้ำมันนะ เรียกได้บ่งน้ำมันได้บอก
บ่ได้ มา
ว่าว่าเอาเป็นบล็อก
และคลิปนี้ก็คือสิเบิร์ดเป็นเทียมพอยแล้วเนาะอย่าลืมเนาะมื้อวันที่สี่ที่ห้าที่หกเด้อพากันมาร่วมงานได้เนาะบอกเลยว่าเพิ่นมีของแจกหลายและที่สำคัญมีเกมให้เล่นและก็มาปรึกษาได้เนาะใครอยากได้ดินได้บ้านได้รถและก็ได้อีหยังอะไรทำไมอยากผ่อนอยากจ่ายอยากได้เฮือนได้อีหยังอุปกรณ์การเฮือนมีครบไปเลยเนาะโอเคอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เด้อบ๊ายบาย
I wanna hear you sing it. Hey, mama, don't stress your mind. We coming home.